นิทานเซนเรื่อง อุทิศส่วนกุศล มีชาวนาคนหนึ่ง ได้เชิญพระอาจารย์ท่านหนึ่งไปที่บ้าน เพื่อสวดอภิธรรมให้กับศพของภรรยาที่เสียชีวิต หลังจากที่สวดเสร็จแล้ว ชาวนานั้นถามว่า ท่านคิดว่าภรรยาของผมจะได้ส่วนกุศลจากการสวดนี้สักเท่าไหร่ พระธรรมเหมือนญาณแห่งความเมตตา เหมือนพระอาทิตย์ที่ส่องแสง ไม่แต่ภรรยาของเจ้าจะได้ คนอื่นๆยังพลอยได้รับส่วนกุศลไปด้วย ชาวนานั้นรู้สึกไม่พอใจ พูดว่า ภรรยาของข้าพเจ้าอ่อนแอมาก คนอื่นๆย่อมจะมาเอาเปรียบแย่งเอาส่วนกุศลไป ขอให้ท่านสวดอุทิศส่วนกุศลให้เขาโดยเฉพาะ อย่าอุทิศให้กับผู้อื่น พระอาจารย์พูดต่อไปว่า การแผ่ส่วนกุศลของตัวเองให้กับผู้อื่น ทำให้ผู้อื่นได้รับส่วนกุศลโดยทั่วกัน เป็นสิ่งที่ดีที่เราชาวพุทธควรรักษาไว้ หลักการของการแผ่ส่วนกุศล เป็นการอุทิศจากเหตุไปหาผล จากส่วนน้อยไปหาส่วนใหญ่ ก็เหมือนกับแสงสว่างไม่ได้เจาะจงจะส่องสว่างให้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่งโดยเฉพาะ แสงสว่างสามารถส่องให้กับคนได้ทั้งหมด เหมือนกับดวงอาทิตย์ดวงเดียวส่องสว่างให้กับคนทั้งโลก เหมือนเมล็ดพันธุ์หนึ่งเม็ดสามารถให้ผลผลิตได้นับไม่ถ้วน เจ้าควรจะใช้จิตของเจ้า จุดสว่างเทียนในใจให้กับตัวเอง แล้วไปจุดต่อให้กับเทียนเล่มอื่นๆ เพื่อทำให้แสงสว่างเพิ่มขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่า และนั่นก็ไม่ได้ทำให้ตัวของเทียนเองต้องสูญเสียแสงสว่างแต่อย่างใด ถ้าหากทุกคนมีจิตสำนึกอย่างนี้ จากจุดเล็กๆที่ตัวเรา รวมกันเป็นกลุ่มชน เป็นมหาชน จะดีสักแค่ไหน พุทธศาสนิกชนทุกคนควรจะมองผู้คนอย่างเสมอภาคเหมือนกันหมด ชาวนานั้นยังมีทิฏฐิอีก พูดต่อไปอีกว่า คำสอนนี้ดีมาก แต่ก็ยังอยากมีข้อยกเว้นอีกอย่าง คือคนข้างบ้านของข้าพเจ้า มักจะชอบกลั่นแกล้ง และรังแกข้าพเจ้า ยกเว้นเขาสักคนไม่ให้มารวมกลุ่มอยู่ในกลุ่มชนทั้งปวงได้ก็ดี อยู่ใต้หล้าเดียวกัน มีอะไรต้องยกเว้น พระอาจารย์ตอบ